สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนัก ประจำวันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ส่งข้อความพระราชสารถวายพระพรชัยมงคล ไปยังสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่สอง แห่งสหราชอาณาจักร วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ส่งข้อความพระราชสารถวายพระพรชัยมงคล ไปยังสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่สอง แห่งสหราชอาณาจักร ในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพของสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่สอง แห่งสหราชอาณาจักร ซึ่งตรงกับวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ความว่า สมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่สอง แห่งสหราชอาณาจักร กรุงลอนดอนในโอกาสอันเป็นมงคลแห่งวันคล้ายวันพระราชสมภพของฝ่าพระบาท หม่อมฉันมีความยินดีอย่างยิ่งที่จะขอถวายพระพรชัยมงคลและความปรารถนาดีอย่างจริงใจเพื่อฝ่าพระบาททรงมีพระพลานามัยสมบูรณ์และทรงพระเกษมสำราญทั้งเพื่อความสำเร็จและความเจริญรุ่งเรืองของประเทศและประชาชนชาวสหราชอาณาจักร หม่อมฉันเชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งว่าประเทศและประชาชนของเราทั้งสองจะยังคงร่วมมือกันอย่างใกล้ชิดเพื่อสร้างเสริมสัมพันธไมตรีและความร่วมมือของทั้งสองฝ่ายให้พัฒนาเพิ่มพูนขึ้นไปในภายภาคหน้า พระปรมาภิไธย มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว องคมนตรีรับมอบประกาศกรมป่าไม้ให้พนักงานเจ้าหน้าที่กรมป่าไม้เข้าไปดำเนินการเพื่อควบคุมดูแลหรือบำรุงป่าสงวนแห่งชาติในพื้นที่โครงการหลวง วันนี้ที่ทำเนียบองคมนตรีพระราชอุทยานสราญรมย์ เขตพระนคร พลเอกกมนาถ รุดดิษฐ์องคมนตรี ประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวง เป็นประธานในพิธีรับมอบประกาศกรมป่าไม้ ให้พนักงานเจ้าหน้าที่กรมป่าไม้ เข้าไปดำเนินการเพื่อควบคุมดูแล หรือบำรุงป่าสงวนแห่งชาติ ในพื้นที่โครงการหลวง ซึ่งปัจจุบันมีทั้งสิ้น สามสิบเจ็ด แห่ง ตั้งอยู่ใน หก จังหวัดภาคเหนือได้แก่ เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน แม่ฮ่องสอน พะเยา และตาก รวมพื้นที่กว่า สามล้านหนึ่งแสนแปดหมื่น ไร่ ส่วนใหญ่อยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติ หรือเขตอุทยานแห่งชาติ การเข้าดำเนินการใช้ประโยชน์จึงมีข้อจำกัด ดังนั้น กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม จึงจัดทำโครงการพัฒนาป่าไม้โครงการหลวง ในพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติ โดยเริ่มจากสำรวจขอบเขตพื้นที่ใช้ประโยชน์รวม และขออนุมัติดำเนินโครงการตามมาตรา สิบเก้า แห่งพระราชบัญญัติป่าสงวนแห่งชาติ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด ซึ่งได้ผ่านการอนุมัติจากกรมป่าไม้แล้วสำหรับขั้นตอนต่อไป เจ้าหน้าที่กรมป่าไม้จะประสานงานกับโครงการหลวง เพื่อขอใช้ประโยชน์พื้นที่ในส่วนที่ตั้งของสถานีวิจัย และศูนย์พัฒนาโครงการหลวง ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ดำเนินการวิจัย ทดสอบ สาธิต โดยเป็นการดำเนินการตามมาตรา สิบสามทับหนึ่ง แห่งพระราชบัญญัติป่าสงวนแห่งชาติ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด แล้วจึงดำเนินการขอใช้ประโยชน์พื้นที่ส่งเสริมเกษตรกร ตามมาตรา สิบหก แห่งพระราชบัญญัติป่าสงวนแห่งชาติ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด ต่อไป ซึ่งจะทำให้การดำเนินงานของโครงการหลวง บรรลุสู่เป้าหมาย การพัฒนาชุมชนมีสุข สิ่งแวดล้อมได้รับการอนุรักษ์ฟื้นฟู สู่ความอุดมสมบูรณ์อย่างยั่งยืน เป็นการสนองพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงสืบสานรักษาต่อยอด แนวทางการทำงานของโครงการหลวง ให้บรรลุตามพระราชประสงค์ต่อไป พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานถุงพระราชทานแก่ประชาชน ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในพื้นที่กรุงเทพมหานครและจังหวัดปริมณฑล พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงห่วงใย ทรงให้ความสำคัญ และทรงตระหนักถึงความเดือดร้อนของประชาชน ที่อาศัยอยู่ในชุมชน และได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดจากโรคโควิด สิบเก้า โดยวานนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้เชิญถุงพระราชทานไปมอบแก่ประชาชน ในพื้นที่กรุงเทพมหานครได้แก่ เขตสวนหลวง เขตราชเทวี เขตคลองสาน เขตคลองสามวา เขตธนบุรี เขตสะพานสูง เขตบางกอกน้อย เขตตลิ่งชัน และเขตวัฒนา อาทิ ชุมชนครัวเหนือ ชุมชนหลังสวนสมเด็จย่า ชุมชนวัดอินทราราม ชุมชนริมทางรถไฟตลิ่งชัน และชุมชนมาชิน นอกจากนี้ยังได้เชิญถุงพระราชทานไปมอบแก่ประชาชนในสามอำเภอของจังหวัดนนทบุรีได้แก่อำเภอบางกรวย อำเภอบางบัวทอง และอำเภอไทรน้อย อาทิ ชุมชนวัดสิงห์ ชุมชนวัดอุบลวนาราม วัดบัว ชุมชนปากคลอง ห้าร้อย ริมคลองพระพิมล ชุมชนวัดบางไผ่ และชุมชนเทศบาลไทรน้อย เป็นต้น ที่ส่วนใหญ่ประกอบอาชีพลูกจ้างโรงงาน เกษตรกร ค้าขาย รับจ้างรายวัน ขับรถแท็กซี่ จักรยานยนต์รับจ้าง เก็บของเก่าขาย มีรายได้ไม่แน่นอน และจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ทำให้ส่งผลกระทบกับการดำรงชีพ โดยตั้งแต่วันที่ ห้า ถึงวันที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้ หกสิบสาม ได้มอบถุงพระราชทานแก่ประชาชนในชุมชนต่างๆในพื้นที่กรุงเทพมหานครไปแล้วกว่า หนึ่งแสนสามหมื่นหกพันสี่ร้อยสิบสาม ถุง และชุมชนในจังหวัดปริมณฑลประมาณ สามหมื่นแปดร้อยสิบสาม ถุง เป็นการช่วยบรรเทาความเดือดร้อนและลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนให้แก่ประชาชนยังความปลื้มปิติแก่ประชาชนที่ได้รับพระมหากรุณาและต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเป็นล้นพ้นที่ทรงห่วงใยและทรงไม่ทอดทิ้งประชาชนทุกหมู่เหล่า
เนี่ยอายุแปดสิบสองแล้วเพิ่งจะได้เนี่ย ไม่เคยได้กับเขาว่า ดีใจมากขอบคุณขอบคุณ ขอบคุณพระเจ้าอยู่หัวด้วย รัชกาลที่เก้าที่สิบค่ะสาธุสาธุ
ขอบพระคุณ มากค่ะมมีความซาบซึ้งใจที่พระองค์ท่านมีความเมตตา ขอพระองค์ทรงพระเจริญค่ะ
ซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านนะคะ ที่มอบถุงพระราชทานให้กับพวกเราที่มี ประสบปัญหาเชื้อโควิดนะคะ ขอพระองค์ทรงพระเจริญค่ะ
ขอให้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงห่วงใยประชาชน แจกถุงยังชีพให้กับประชาชน เจ้าถุงวันนี้เอาไปขึ้นหิ้งอยากได้ถุงมากๆเลย ขอบคุณค่ะ
ดีใจมากค่ะ ที่ว่าท่านยังเมตตา ประชาชนถึงจะยังไงก็ทุกคนก็อยากได้ค่ะ ถือว่าเป็น ขวัญและกำลังใจของของของพวกเราค่ะ ขอค่ะพระองค์ทรงพระเจริญค่ะ
จบข่าวในพระราชสำนักแล้วนะคะ วันนี้ดิฉันธนสรอมาตยกุลลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ